ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย วันนี้วันที่ 17 มิถุนายน 2533 ท่านที่เคยฟังหรือเคยอ่านติดต่อกันจะมีความเข้าใจทราบว่าการพูดบันทึกนี่ไม่ได้การพูดไม่ได้พูดบันทึกติดต่อกัน ทั้งนี้เพื่อการป่วยเครียดมาก สำหรับวันที่พูดนี้ คือมันเป็นมาหลายวันแล้ว เป็นโรคประเภทไม่อยากจะกินข้าว เห็นข้าวเขาก็เบื่อ แต่การแบบนี้แต่ขืนเป็นต่อไปอีกก็คิดว่าไม่ช้าคงตาย ทีนี้ก็มาคุยกันเรื่องว่าวันที่ 17 มิถุนายน 2533 ไปที่บ้านของโยมสัน ผู้กร ท่านโยมเกษรินผู้กรที่จังหวัดพิษณุโลก เพราะว่าได้ไปเป็นปีที่สองทั้งนี้ก็เพราะว่า คณะโยมสันผู้กรก็ดีคณะโยมสิรินผู้กรก็ตาม ท่านทั้งหมดนี้ปรากฏว่าเป็นนักบุญจริงๆ เคยเจริญกรรมฐานติดต่อกับอาตมามาตั้งแต่สมัย พ.ศ. 2511-12 ในตอนนั้น ศึกษากรรมฐานไม่เห็นตัวกัน ทั้งนี้ก็เพราะว่าอาตมาไปออกอากาศที่สถานีวิทยุ กองบินสี่ ไปออกอากาศเรื่อง กรรมฐานมหาสติปัฏฐานสูตร ท่านมีความสงสัยข้อไหนท่านเขียนจดหมายถามมา เมื่อเขียนจดหมายต่อไปท่านก็ปฏิบัติตาม แล้วก็เป็นบุคคลกลุ่มใหญ่ก็ถือว่าเป็นคณะบุญเป็นวิเศษ หรือว่ายากที่หาบุคคลประเภทนี้ปฏิบัติอย่างนี้ แล้วท่านมีความปรารถนาว่า1 ปีขอไปบ้านท่านหนึ่งครั้ง จึงมีกำหนดว่าเดือนมิถุนายนถ้าเป็นวันอาทิตย์ จะไปบ้านของท่าน ทีนี้พอสอนี้ลงหมายกำหนดการว่าจะไปเดือนมิถุนายน แต่ว่าลืมลงวันที่ ทั้งนี้เพราะอะไรก็เพราะว่า ป่วยมาก ก็ขอสรุปว่าไปแล้วก็แล้วกันเมื่อวานนี้ไปแล้ววันที่ 17 มิถุนายน พ.ศ. 2533 คณะที่ไปทั้งหมดรวมกันประมาณ40คนทั้งพระทั้งฆราวาส ทางบ้านจัด โยมสันจัดเป็นระเบียบอย่างดีที่สุด การจะเข้าการจะออกจะทำบุญเข้าทำบุญออก รู้จักฝึกว่าจัดเป็นระเบียบเรียบร้อยดีมาก ยากที่จะเพิ่งเห็นประเภทนี้ ทีนี้สำหรับการทำบุญของท่านในวันนั้น ก็ขออนุโมทนาไว้ที่นี้ คือว่าหนึ่งการถวายผ้าป่า ได้ 7,801 บาท สองผาธิกรรมสังฆทาน ได้ 14,450 บาท แก้กรรมหมู ได้ 5,010 บาท แล้วก็ทำบุญทั่วไป ได้ 19,060 บาท สร้างพระชำระหนี้สงฆ์ 35,410 บาท เงินสงฆ์หมายถึงว่าถวายกับสงฆ์ทั่วไป 5,210 บาท เงินมูลนิธิ 1,000 บาท ถวายส่วนองค์โดยเฉพาะประกาศชื่อ 3,460 บาท ทีนี้เงินใส่ย่าม เงินใส่ย่ามนี่เป็นเงินสงฆ์410 บาท แล้วก็ไม่มีชื่อถวายเป็นส่วนองค์ 65,000 ขอโทษ 6,522 บาท 50 สตางค์ รวมแล้วเป็นเงินทั้งหมด ที่วัดบ้านยมสันผู้กร ที่จังหวัดพิษณุโลกวันที่ 17 มิถุนายน 2533 18,803 ขอโทษ 188,333 บาท 50 สตางค์ ก็ขออนุโมทนากับบรรดาญาติ โยมโยมสันและบรรดาญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลาย ที่ร่วมบำเพ็ญกุศลร่วมกันทั้งหมดขอทุกท่านจงมีแต่ความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผล และจงเจริญไปด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่ประการ มีอายุวรรณะสุขะพละและปฏิภาณหากทุกท่านปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นสมความปรารถนาทุกประการ ตอนนี้ไปก็มาขอเล่าเรื่องส่วนตัวบรรดาญาติโยมพุทธบริษัท จะหาว่าโอ้หรือจะหาว่าอวดจะหาว่าเบ่งจะหาว่าอะไรก็ตาม แต่ความจริงเรื่องส่วนตัวนี่คนภายนอกรู้ได้ยาก เห็นว่าบรรดาท่านทั้งหลายที่ตายไปแล้ว นักเขียนที่เป็นประวัติเขียนประวัติของท่าน ก็ไม่ค่อยจะรู้ความจริงนัก เป็นว่าอาตมาก็ใกล้จะตายแล้วก็ขอทำประวัติไว้ ประวัติจริงๆถ้าจะพูดกันไปมันยาวมากก็ขอย่อๆเอาพอใจความ เป็นอันว่าเมื่อหลังจากไปวัดหลวงพ่อโหน่งกับหลวงพ่อปานแล้ว ต่อมาตอนเดือนสามปลายเดือนก็ข้างแรม การเกี่ยวข้าวของชาวบ้านรู้สึกว่าน้อยลงไปข้าวเหลือน้อยบางรายก็เกี่ยวหมดแล้ว บางรายก็เหลือบ้างเล็กน้อย การออกธุดงค์เวลานั้นไม่เหยียบข้าวไม่เหยียบปลาชาวบ้านเขาก็พอไปได้ หลวงพ่อปานจึงมีบัญชาบอกว่าถ้าอย่างนั้น เธอก็จงไปหาหลวงพ่อโหน่ง ไปเรียนกรรมฐานกับพระโหน่งอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าพระแต่ละองค์มีความสามารถไม่เสมอกัน อย่างท่านบอกมีความสามารถไปทางหนึ่งหลวงพ่อโหน่งมีความสามารถไปทางหนึ่ง แต่ว่าหลวงพ่อโหน่งนี่มีความสำคัญมากที่สุด ยากที่จะหาพระเหมือนได้นั่นก็คือว่าติดต่อกับพระได้โดยตรง คำว่าติดต่อกับพระก็หมายความว่าติดต่อกับพระพุทธเจ้าก็ได้ติดต่อกับพระอรหันต์ก็ได้ นี่ท่านผู้ฟังฟังตอนนี้คงจะมีบุญหลายคนมีบาปหลายคน ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าที่บอกว่าติดต่อกับพระพุทธเจ้าได้ติดต่อพระอรหันต์ได้ หลายท่านคิดว่านิพพานมีสภาพศูนย์ ในเมื่อศูนย์ไปแล้วจะพบกันได้ยังไง นี่ นักตำรา แต่ว่านักปฏิบัติที่เขาได้ตั้งแต่วิชาสามขึ้นไปเขาบอกไม่ใช่เกินไม่ใช่ของเกินวิสัย มันเป็นของทำได้แน่นอน เพราะว่านิพพานนั้นศูนย์จริงศูนย์แต่กิเลส ศูนย์แต่ความชั่ว แต่ว่าตัวจริงๆคือกำลังจิตไม่สูญไปด้วย มีความเป็นทิพย์ก็เรียกว่าทิพย์พิเศษ ไม่มีการเคลื่อนไหวไปทางไหนอีกคำว่าไม่มีการเคลื่อนไหวไม่ได้หมายความเป็นนั่งปุ๊บมันตุ๊กตาไม่ใช่อย่างนั้น คือหมายความว่าไม่ต้องมาเวียนว่ายตายเกิดในวัฏฏะกรรมชั่วที่จะสนองให้มีความทุกข์ต้องไม่มี ก็เป็นนั้นว่าหลวงพ่อปานก็มีพระบัญชา เพราะว่าวันมะรืนนี้คุณทั้งสามองค์ไปหาหลวงพ่อโหน่ง พอถามนั่นบอกว่าหลวงพ่อครับไปวันนั้นไปกันมาก ผมก็ไม่มีโอกาสเข้าใกล้หลวงพ่อโหน่ง นั่งอยู่ไกลๆท่านจะจำได้ครับ หลวงพ่อปานท่านบอกว่าฉันติดต่อกันแล้วเมื่อวันมะรืนนี้จะให้เธอไป3 องค์ ท่านบอกว่าท่านจัดห้องไว้ให้แล้วสำหรับเจริญกรรมฐานสำหรับพัก เป็นอนุญาตในเมื่อท่านผู้ใหญ่สั่งก็ต้องทำ และก็ทำด้วยความเต็มใจ ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าการเจริญกรรมฐานเป็นหน้าที่ของพระ พระจริงๆที่บวชเข้ามาในพุทธศาสนาต้องมีคุณสมบัติ3อย่างครบถ้วน หนึ่งมีอธิศีลสิกขา และขาสิกขาบทคือศีลมากกว่าฆราวาส แล้วก็รักษาให้ครบถ้วนสองอธิปัญญาสิกขาสองอธิจิตสิกขา สองอธิจิตสิกขาคือรักษาสมาธิ ให้มีการทรงตัวเป็นฌานอยู่เสมอ เป็นการป้องกันนิวรณ์เข้ามารบกวน สามอธิปัญญาสิกขาท่านหมายถึงว่าใช้ปัญญาตัดกิเลสให้เป็นสมุจเฉทประหาร แต่ว่าจะตัดได้หมดหรือไม่หมดก็เป็นเรื่องของจิตใจในเวลานั้น ก็ไม่ใช่ว่าจะบังคับกันว่าตัดหมดได้ถ้าตัดหมดได้ก็ดี เพราะการบทเวลานั้นถือภาษิตอยู่บทหนึ่งว่านิพพานัสสะสัจจิกิริยายะเอตังกาสาวังคเหตวา ซึ่งแปลเป็นใจความว่าข้าพเจ้าขอรับผ้ากาสาวพัดมาเพื่อทำให้แจ้งถึงพระนิพพาน ทั้งนี้ก็เพราะว่าเมื่อปลายพรรษาคิดว่าจะอยู่หรือจะสึก เมื่อตัดสินใจว่าไม่สึก คือตอนที่ปรึกษากัน3 องค์ ว่าถ้าเราอยู่ต่อไปถ้าเราไปสึกระหว่างกลางนายจ้างแต่ถ้าเขาเคยจ้างเราเขาก็ไม่จ้าง เพราะคนเขาเต็ม ถ้าเราจะสึกเวลานี้เราก็มีงานทำเพราะลาเข้ามาเฉพาะเวลา แต่หากว่าไม่สึกเวลานี้ไปสึกระหว่างกลางเราก็แย่ถ้าบวชตลอดไปได้ก็ดี เป็นอันว่านั่งคุยกันห่างจากหลวงพ่อปานประมาณครึ่งกิโล อีกสักประเดี๋ยวเดียวพอพูดจบปรากฏว่านิพพานปรากฏขึ้นหน้าบันได ไม่ได้ขึ้นไปบันไดถ้าไม้ตีบันไดปังปังปัง3 ที ท่านถามว่าพอ3 คนนี่จะสึกไปเป็นขี้ข้าหรือ อยู่อย่างนี้ไม่ดีหรือ อยู่อย่างนี้เป็นอิสระถ้าสึกไปต้องเป็นขี้ข้าเมียเป็นขี้ข้าลูกเป็นขี้ข้าคนหลายคน ก็กราบท่านเรียนถามว่าพวกผมจะอยู่ตลอดกาลตลอดสมัยได้ไหมท่านบอกได้แน่นอนก็ตัดสินใจว่าอยู่ ก็รวมความว่าเมื่อตัดสินใจว่าอยู่ก็ตั้งใจเรียนกรรมฐานหนักขึ้นเพราะการอยู่ต้องใช้กรรมฐานเป็นพี่เลี้ยง เพราะถ้ามันมีกรรมฐานจิตใจมันก็วอกแวกอารมณ์ไม่เป็นสุข ถ้าจะถามเรื่องกามารมณ์บรรดาท่านพุทธบริษัท ในเมื่อยังไม่เป็นพระอนาคามีเพียงใดกามารมณ์มันต้องมี ถ้าถามว่าเคยรักผู้หญิงอยากจะแต่งงานกันไหม ต้องขอตอบว่าที่เคยเห็นผู้หญิงลักษณะดีๆมันญาติดีๆคิดว่าคนคนนี้เป็นคนดีอย่างนี้มีอยู่ แต่ว่าคิดว่าจะแต่งงานจริงๆไม่มี เพราะความรู้สึกมันมีอย่างนั้น ก็มาขอเล่าลัดตัดใจความเดี๋ยวมันจะไปไกล ในเมื่อถึงวันมะรืนตามที่หลวงพ่อปานสั่งคือสั่งวันนี้วันนี้ก็เตรียมของเตรียมกรด เตรียมมุ้งเตรียมกาน้ำเตรียมแก้วน้ำเตรียมย่าม เตรียมผ้าสบงจีวรสังฆติเสร็จพระอาบ หังสะ พอถึงกำหนดวันฉันข้าวเช้าแล้วก็เวลาหลวงพ่อปาน พ่อปานบอกไปได้ เดินทางอย่างนี้นะเดินทางตัดเข้าเขตบางซ้าย ไปข้ามฟากที่บางซ้ายนอก แล้วก็เดินไปถึงองครักษ์ข้ามฟากที่องครักษ์ เดินทางตัดไป9 ห้อง ขอโทษเดินทางตัดไปทางบางใหญ่ ข้ามฟากทางบางใหญ่แล้วเดินทางตัดตรงไปตอนบ่ายๆก็ถึง เวลานั้นป่ายังมีมากก็ไปตามสบายๆในที่สุดก็ไปถึงวัด คลองมาดันเวลาประมาณ3 โมงเย็นเศษ อากาศก็ยังร้อนก็มีความรู้สึกว่าถ้าหากว่าเราจะเข้าไปหาหลวงพ่อเวลานี้ ท่านอาจจะมีแขก ก็เป็นการไม่สมควรจะกดวางแล้วก็นั่งที่โคนต้นโพธิ์หลังกุฏิของท่าน พอนั่งเรียบร้อยท่านก็เปิดหน้าต่างออกมา ท่านถามว่ามานั่งอยู่ทำไมพระคุณคอยมาตั้งแต่เช้าแล้ว เข้ามาที่นี่ได้เลย ญาติโยมพุทธบริษัทฟังแล้วก็คิดบ้างไหม ว่าหน้าต่างของท่านปิด เราไปกันเงียบๆต้นพุทราห่างจากกุฏิของท่านประมาณ20 วา นั่งอยู่ที่นั่นพอนั่งเรียบร้อยท่านก็บอกเปิดหน้าต่างมาแล้วก็เรียกบอกคอยตั้งแต่เช้าแล้ว นี่เป็นอันว่าหลวงพ่อโหน่งกับหลวงพ่อปานติดต่อกันแล้ว เขาเรียกกันว่าทางใน คำว่าทางในนี่ก็คืออภิญญา เมื่อแสดงว่าพระทั้งสององค์นี้เป็นผู้ทรงอภิญญาทั้งสองท่าน เมื่อเข้าไปก็นมัสการท่านกราบท่านแล้วท่านบอกว่าเดินมาเหนื่อยคุณเอ้ย อย่าเพิ่งคุยอะไรกันเลยเดินมาตั้งแต่เช้าไม่ได้พักกันฉันเข้าเวลาเดียว เข้าไปพักที่พักตอนเถอะฉันจัดไว้แล้วแล้วท่านก็นำไป นำเข้าห้อง3 ห้องติดๆกันเป็นเรือนไทยสมัยนั้นมี3 ห้อง แล้วท่านก็กลับท่านบอกว่าถ้าอยากจะพบฉันก็พบในเวลากลางคืนนะ เวลาประมาณ2 ทุ่มพบได้เลย พักเสียก่อนอาบน้ำอาบท่าพักผ่อนให้สบาย ก็กราบท่านท่านก็กลับ พวกเราก็อาบน้ำอาบท่านอนพักตามสบายถึงเวลา2 ทุ่มก็ไปหาท่าน ท่านก็บอกว่าเอาพวกเธอทั้งสององค์หลับตา ใช้กำลังฌานตามลำดับ ใช้กำลังฌานตามลำดับที่ได้มา ถ้าได้คณะอาตมาก็พากันหลับตาแล้วใช้กำลังฌานตามลำดับ พอถึงที่สุดของฌานทั้งหมดก็ลืมตาขึ้น ทั้งสามองค์ก็เป็นการมาลืมตาพร้อมกันเพราะได้เท่ากัน ท่านก็ลืมตาท่านหลับตาเหมือนกัน ท่านก็บอกว่าในเมื่ออาจารย์ปานสอนขนาดนี้แล้วจะเรียนอะไรกับฉัน เขาเรียนกันโดยมากเขาไม่ทำกันถึงนี่หรอกนะ ที่เขามาเรียนกับฉันนะ แค่เขาภาวนาว่าพุทโธธัมโมสังโฆได้รู้ลมหายใจเขาออกได้เขาก็เลิกกันแล้ว นี่พวกเธอทำขนาดนี้ยังไม่เลิกหรือ ก็ถามว่าหลวงพ่อขอรับ ทำขนาดนี้เนี่ยมันจบกิจพระพุทธศาสนาหรือยัง ท่านก็ถามว่าเธอมีความรู้สึกว่าเธอจบกิจพระพุทธศาสนาหรือยังก็คือกราบเรียนท่านบอกว่ายังไม่จบครับ ท่านก็บอกว่าในเมื่อเธอมีความรู้สึกว่ายังไม่จบมันก็ต้องไม่จบ ถ้าจบก็ต้องมีญาณเป็นเครื่องรู้ว่าเวลานี้เราจบแล้ว เธอก็ถามอาตมาว่าคุณปรารถนาพุทธภูมิใช่ไหมก็กราบเรียนว่าใช่ ท่านหันไปถามไอ้สององค์ว่าทั้งสององค์ปรารถนาสาวกภูมิใช่ไหมท่านก็บอก ทั้งสององค์ก็บอกว่าใช่ ท่านก็บอกทั้งสององค์บอก สังโยชน์สามนี่เธอตัดได้แล้วนะ นั่นแสดงว่าทั้งสององค์เป็นพระอริยเจ้าตั้งแต่พระโสดาบันหรือสกิทาคามี ท่านบอกว่าสังโยชน์สามนี่ไม่ต้องห่วง พยายามก้าวเข้าไปหาสังโยชน์4 5แล้วก็6 7 8 9 10เลยก็แล้วกัน แต่ค่อยๆทำ แต่ว่าวิชานี้หลวงพ่อปานก็สอนมาแล้วใช่ไหมก็กราบเรียนท่านบอกว่าใช่ ท่านก็มาถามว่าเธอทำไมถึงปรารถนาพุทธภูมิ ก็เลยบอกท่านบอกว่าหลวงพ่อปานท่านชวนปรารถนาพุทธภูมิ ผมเองก็ไม่อยากปรารถนาพุทธภูมิว่าอยากจะ มีความต้องการจะเป็นสาวกภูมิมากกว่า ท่านก็เลยบอกว่าตั้งแต่สมัยชาติก่อนๆมาเธอปรารถนาพุทธภูมิไว้ เวลานี้กำลังพุทธภูมิก็มีความเข้มข้นมาก ใกล้จะจบอยู่แล้ว ก็ควรจะทำให้จบ ก็ถามว่าพุทธภูมิของผมน่าจะจบหรือไม่จบก็รับ จะต้องเกิดอีกกี่ชาติ ท่านก็ยิ้ม ถ้าบอกเอาอย่างนี้ก็แล้วกันไปรู้กันปลายมือนะ ถึงเวลาปลายมือพระจะอนุญาตหรือไม่อนุญาต ถ้าเธอจะลาพุทธภูมิถ้าพระอนุญาตเธอก็ออกได้ เป็นสาวกภูมิได้ ในเมื่อเป็นสาวกภูมิเธอก็สามารถจะตัดสัญญาได้เหมือนเพื่อน ถ้าพระไม่อนุญาตเธอก็ไม่มีโอกาส ก็กราบเรียนถามได้ว่าพระคือใครขอรับ ถ้าบอกว่าพระที่สูงสุดของเรามีองค์เดียวคือพระพุทธเจ้า และพระที่รองลงมาก็คือพระปัจเจกพุทธเจ้า และพระอริยสาวกทั้งหลายนั่นคือพระ ก็ถามว่าหลวงพ่อเวลาที่หลวงพ่อปฏิบัติ ถ้าถามพระนะถามพระองค์ไหนครับ ท่านบอกว่าฉันถามพระพุทธเจ้าองค์เดียว โดยตรงเฉพาะงานธรรมะ ถ้างานอย่างอื่นอาจจะถามพระสาวกบ้างถามเทวดาบ้างถามพรหมบ้าง ก็กราบเรียนท่านบอกว่าการเรียนถามนี้ก็ผมไม่ทราบขอรับ จะศึกษาท่านเลยบอกว่า ฉันเองฉันก็ตั้งใจจะสอนเธอในด้านนี้เหมือนกัน ว่าการถามพระได้ก็ดีถามพระอริยสงฆ์ได้ก็ตามถามเทวดาถามเทพพรหมได้ก็ตาม ที่ท่านเป็นพระอริยเจ้า ท่านจะแนะนำทางตรงของเรา เราบกพร่องตรงไหนท่านจะเตือนตรงนั้น ถ้ากราบเรียนถามได้บอกว่าถ้าจะถามพระจะทำยังไงขอรับ ท่านก็บอกว่าพยายามทำจิตให้บริสุทธิ์ไว้ ถ้าเวลานั้นจิตใจนิวรณ์ไม่กวนใจก็ดี สัญญาทั้งหลายไม่กวนใจก็ดี เวลานั้นอารมณ์ใจเป็นทิพย์เต็มที่ ถ้าต้องการเห็นพระจะพบพระ จะเป็นพระองค์ไหนก็ได้ ถ้าจะเป็นพระ หรือว่าจะเป็นเทวดาหรือพรหมนางฟ้าองค์ไหนก็ได้ เราจะพบท่านแล้วก็คุยกับท่านได้ท่านแนะนำอะไรปฏิบัติตามนั้นอย่าฝืน ก็ได้ต่อไปก็กราบเรียนถามว่าเวลาที่หลวงพ่อเทศตอนเช้าๆโปรดโยม ที่หลวงพ่อปานบอกว่าตอนเช้ามาฉันข้าวเสร็จแล้วหลวงพ่อเทศโปรดโยมทุกวันวันหนึ่งกัน อย่างนี้หลวงพ่อใช้ตำราอะไรครับ ท่านก็บอกว่าฉันไม่ได้เรียนนักธรรม แม้แต่นักธรรมตรีก็ไม่ได้เรียนในโรงเรียนฉันดูวินัยมุข ฉันก็ดูหนังสือตามแบบฉบับที่เขาเรียนกันแล้วก็อาศัยพระ ทุกอย่างฉันถามพระหมดถ้าพระให้เทศฉันก็เทศ ถ้าพระไม่ให้เทศฉันก็เทศ กราบเรียนถามท่านว่าถ้าเวลาพระให้เทศพระท่านสอนนะครับ บอกพระท่านสอนทางใจ ไม่ได้สอนทางวาจาคือพระท่านดลใจให้เราพูด เวลานั้นไม่จำต้องใช้อารมณ์คิด เมื่อมีความรู้สึกยังไงพูดตามนั้นนั่นเป็นลีลาของพระที่ท่านสอน ฉะนั้นวิชานี้ฉันจะสอนพวกเธอ ก็กราบเรียนถามนั้นว่าแต่แล้วก็ฌานสมาบัติที่พวกผมได้กัน นี่มันจะเสื่อมไหม ท่านบอกว่าถ้าเธอเกาะพระไม่มีอะไรจะเสื่อม โดยเฉพาะอย่างยิ่งสององค์นี้คำว่าเสื่อมไม่มีหมายถึงเพื่อน เพราะเขาตัดสัญญาสามได้แล้วเธอยังเป็นพุทธภูมิ พุทธภูมิยังมีกิเลสเต็มกำลัง พยายามระงับนิวรณ์ให้มาก ท่านก็เลยถามว่าการอยู่ที่วัดวานงโคเธออยู่ในป่าช้าใช่ไหมทั้งสามองค์ก็กราบเรียนว่าใช่ ในเวลานี้หาตามปกติก็หากินกับเทวดากับนางฟ้าใช่ไหมก็กราบเรียนว่าใช่ การหากินกับเทวดากับนางฟ้าในบรรดาท่านพุทธบริษัทเป็นการแก้สงสัย บางทีท่านจะไปถามชาวบานงโคนะ ชาวบานงโคขอรับรองว่า 100% ไม่มีความเข้าใจเรื่องนี้ เพราะว่าโดยเฉพาะเรื่องว่าอาตมานะ <coughs> เขาจะเข้าใจไม่ได้แม้แต่พระก็ไม่มีความเข้าใจ ที่มีความเข้าใจได้องค์เดียวก็คือหลวงพ่อปาน เพราะว่าเวลาเช้าอาตมาก็ไปบิณฑบาตกับพระ ไปบิณฑบาตกลับมาแล้วก็บอกว่าผมฉันเวลาเดียวขอรับ <coughs> ฉะนั้นจะต้องไม่ฉันพร้อมกัน แล้วก็ไม่แบ่งอาหารออกมาเขากลับเข้าป่าช้า เมื่อเช็ดบาตรล้างบาตรเสร็จ เช็ดบาตรเสร็จแห้งดีแล้วก็บาตรไปแขวนที่ต้นไม้ ก็ยืนภาวนาว่าพุทโธอยู่ประเดี๋ยวเดียว ก็ปรากฏว่าเทวดากับนางฟ้าท่านก็ใส่บาตรให้มีดอกไม้สวยๆหนึ่งดอก <coughs> เพียงเท่านี้เราก็ได้ข้าวกินอิ่มแล้วก็มีความสุข ก็ทำอย่างนี้จริงๆประมาณ10 ปี ถ้าจะถามว่ามีพระอะไรรู้เรื่องบ้าง ก็ขอตอบว่าสงวนเป็นความลับ ไม่บอกใครเลยนอกจากหลวงพ่อปาน ถ้าถามว่าทำไมจึงสงวน ก็ต้องตอบว่าการเจริญกรรมฐานบรรดาท่านพุทธบริษัท ถ้าเราไปกล่าววาจาโอ้อวดพระพุทธเจ้าถือว่าเป็นอุปกิเลส เพื่อการแสดงตัวว่าเราเองเป็นผู้เจริญกรรมฐาน ห่มผ้าสีกรักทำท่าหลับตาทำท่าสงบเงียบเกินไป อย่างนี้เป็นการโอ้อวดแสดงออกว่าฉันเจริญกรรมฐาน พระพุทธเจ้าตรัสกล่าวว่าเป็นอุปกิเลสทำไม่ได้ต้องทำตัวให้เหมือนเขา เพราะฉะนั้นยามปกติทั้งหมดจะทำตัวเหมือนกับชาวบ้านเหมือนกับพระธรรมดาธรรมดาทั้งหมด อย่าคุยสนุกสนานเฮฮาตามเรื่องตำราไปไม่ขัดจังหวะกัน แต่ว่าถึงเวลาของเราเราก็ทำของเรา หลังจากนั้นหลวงพ่อโหน่งก็พยายามสอน พอถึงเวลาที่พระท่านมาท่านก็บอกว่าเวลานี้พระมาแล้ว ทุกองค์จงกำหนดใจดูพระว่ารูปร่างไปยังไง ก็บอกรูปร่างกับท่านว่าสีสันวรรณะเป็นยังไงท่านก็ตอบว่าถูก เขาตอบว่าเวลานี้ท่านฉันจะเทศนะ ดูพระท่านจะแสดงยังไงก็เห็นว่าพระท่านลอยอยู่เฉยๆแต่ว่ามีแสงแสงหนึ่งพุ่งลงมาที่จิตของพ่อโหน่ง พ่อโหน่งท่านก็เทศเทศไปเทศไปเทศไป พอจบลีลาการเทศสารแสงนั้นก็ลอยกลับขึ้นไปหาพระ นี่เป็นอันว่าพระท่านสงเคราะห์คือพระท่านบอกก็คือใช้แสงหรือฉัพพรรณรังสี รัศมีหกประการสีใดสีหนึ่งเข้ามาช่วยกำลังใจ ให้หลวงพ่อโหน่งพูดตามความต้องการของท่านอรบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย วันนี้ก็รู้สึกว่าไม่สบายมาก ข้าวก็ฉันไม่ได้พบไม่ข้าวก็เบื่อ แรงก็น้อยก็หมดเวลาแล้วขอลาก่อนขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผล จงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนทุกท่านสวัสดี